สงคะในในคาติมาไข่ในปืนให้ลงไตอันเนวินจำซึกเนวินยามเฮ็ดไว้ในค่ะเนาะเป็นปืนให้อันไตเฮาอันถูกลีลืมในค่ะเนาะเมื่อปีเฮงเก้าบาห้าสิบเก้านั่นจำซึกเนวินตึกใจจะพาไตเฮาวางจุนแปดอำนาจทั้งเสียงแหล่แต่เอาเมื่อนั้นมาจะพาไตเฮาไหลเป็นกวนเมืองธรรมดาอันมีอำนาจสั่งต่อวันเมืองเดี๋ยวอันเป็นเจ้าพาไตเฮาเจ้าสวยแตกอำนั้นเจ้าคำศึกเจ้าผ้ายองหวยก็อันไหลเป็นจำซึกเมืองโฮมตุมก็อันทั้งสุดนั่นก็ได้ถูกตั้งเนวินยับขังคอกสีไหลเสียงกลางกว่าในคอกอินเจงมือเหลือนโนเวนเบอร์สาวเอ็ดวันปีเหงกบะหกสิบสองนั้นอยู่ยาวเมื่อพ้องเนวินซิมหิมอำนาจอยู่นั่นถึงมาวันที่สองเดือนมาร์ชปีเหงกบะหกสิบสองพ้องเจ้าจ่าเสียงเจ้าผ้าสีป้อซ้ำมาขึ้นปังกุมดีเมืองได้พอจานแดเนวินจังสั่งลูกน้องมันติ้งยับเอาเจ้าจ่าเสียงดีหิมเวงกะลอนั่นเสติ้งยับเจ้าจ่าเสียงเจ้าผ้าสีป้อต่อถึงวันมือเหลียวก็อำไลหันขับดูไตเจ้าจ่าเสียงแลอำไลหันขับดูไตเจ้าจ่าเสียงกุ้ยอ่ำกาอำไลหู้ป่าเหี่ยวสร้างแข็งเจ้าจ่าเสียงปาลูก่อนถึงมาปีเฮงกะบักเก้าสิบเอ็ดนั่นเอาเอ็นแห้งตับชึกมันเข้ามาปล่อยหมากกุนปิงยาเหลียวแปดขอเจ้าผ้าเก้งตุงขอลงเก้งตุงอันใหญ่อันยิ่งใหญ่เลยมีหางผางหางหลีในเมืองไต้เฮานั่นอยู่ยาวเจ้าผ้าไต้เฮาหูนาไต้เฮาหางหอเลยวัดว่าผาเสือในเมืองไต้เฮาอีกตั้งลองลิกลายพิงทุงแหล่ปืนไต้จื้อในก่อได้ถูกย่าลู่เหลียวแปดตั้งนำตั้งหลายยาวจึงเมืองไต้ชั้นปีในก่อเนวินปิ่นเฮ็ดเป็นเจเมืองไต้ชั้นปีแหน่ในเสให้อยู่ภายใต้เมืองมันอยู่ใต้อำนาจศึกมันอยู่ยาวย้อนไหนแหละดีลักเสาเห็นพังลงนั่นมือลงลายมือลีคมหมายปังหมายนั่นเตรียมไว้ว่าเต่าด้านปีมาผู้ปองเยสายเจ้าเจ้าตายในนั่นก็ปิ่นแหลกลายเป็นปีมาเต่าด้านผู้ปองเยสายเจ้าเจ้าตายในอยู่ยาวหมายต้องแดนพองเมืองไต้เฮาเตรียมหลีกต่างถึงตุกย้อนตีหลวงปองจึงเสและจังไรขึ้นมีลายขึ้นเหมือนเก่ากว่าเมื่อปีสองเหงเช้าในยาววันที่เจ็ดเดือนเฟบรุรีวันเกิดไต้ชั้นอมิวตานีนั่นก็เนวินแหลกลายเป็นชั้นปีในนี่วันเจเมืองไต้ในอยู่ยาวเจอในเปลี่ยนปืนให้ปืนห่างให้หลงอันจำซึกมันเนวินเฮ็ดให้ตีกุนเมืองไต้เฮามาไหนพี่น้องไต้เฮาโลหูถึงกันกูก็แลอำถูกเลยลืมแปดปืนเปิงเปลี่ยนเตมันไวลาลายินชมขอบใจใหญ่น้ำดีไปถ่อมให้พอสุดเขาไม่ส่งค่ะ